สวัสดีครับทุกคน <laughs> สวัสดีครับ
ค่ะพี่มิวค่ะวันนี้มายินดีกับคมชัดลึก
ครับผม
ค่ะ20 ปี
ก็ต้องบอกว่ายินดีกับคมชัดลึกมากๆเลยครับผมก็ครบรอบ 20 ปีแล้ว แล้วก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ 21 ก็ขอให้อยู่คู่คนไทยไปนานๆเลยนะครับผมทั้ง 30 ปี 40 ปีเลยครับผม
ค่ะอัปเดตผลงานหน่อยค่ะตอนนี้เห็นติดเทรนด์ทวิตเรื่อยๆเลยสำหรับผลงาน
อา
ของเราในช่วงนี้มีอะไรบ้างอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ล่าสุดนะครับผมเพลง Spaceman ครับก็เป็นเพลงที่ produce แล้วก็ written by HONNE เลยครับผมก็ได้ HONNE เนี่ยเป็นวงของประเทศอังกฤษครับก็มาช่วยทั้งแต่งมาช่วยคุมร้อง แล้วก็มีส่วนร่วมใน MV ด้วยครับผมก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ติดตาม MV ในวันที่ 17 นี้ด้วยครับผมก็เพลงปล่อยแล้วทาง iTunes Store ครับแล้วก็ 17 นี้ก็จะปล่อยทุกแพลตฟอร์มออนไลน์เลยครับผมก็ฝากเพลง Spaceman ด้วยนะครับทุกคน
ค่ะกับการร่วมงานกับเกาหลีค่ะล่าสุดเนาะมีการโชว์ผลงานของเราด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โฮตื่นเต้นมากๆครับผมก็ทางเกาหลีเนี่ยเลือกผมไปแล้วผมก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆครับผมที่ทางเขาเนี่ยเลือกผมไปครับก็เลยต้องซ้อมแล้วก็ต้องบอกว่า ลงทุนกับการทำคอนเทนต์เขาเรียกว่าทำตัววิดีโอคลิปส่งไปเนี่ยครับเยอะมากๆครับผมแล้วก็อยากให้ตัว โชว์นี้เนี่ยเป็นที่น่าจับตามองของทั้งโลกนี้เลยครับผมเพราะว่าเพลงที่เปิดเนี่ยก็เป็นเพลง Spaceman ที่เป็น perform ครั้งแรกด้วยครับผมในงานนี้ครับ
ย้อนกลับไปเราคิดวางคอนเซ็ปต์ยังไงบ้างให้คอนเซ็ปต์พี่มิวยังไงบ้าง
ตัวคอนเซปต์นะครับผมคือทางเกาหลีเนี่ยคือบอกเลยว่าคือแล้วแต่เลยครับผมว่าอยากโชว์ยังไงบ้างแต่ด้วยความเพลง Spaceman เนี่ยเราตกลงกับ HONNE ว่าอยากได้เพลงเพลงหนึ่งที่มันมีความอวกาศมากๆและอยากได้เป็น Spacey Love Song ครับผมก็เลยคิดว่างั้นเราทำโชว์ให้มันดูอวกาศดีกว่าแล้วก็เป็นการแบบถ่าย long take ทั้งอันเลยครับผมก็จะมีการใช้เขาเรียกว่าไอตัวฉากเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นดูเป็นคล้ายๆอยู่ต่างดาวแล้วก็จะมีไฟที่ยิงขึ้นมาด้วยครับผมเหมือนแบบเป็นเอเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะล่าสุดเห็นไลฟ์แบบขายของใน Taobao เนาะแล้วมีวิดีโอคอลคุยกับแฟนด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่า คือดีใจครับผมแล้วก็ นานๆครั้งจะมีโอกาสได้เจอแฟนๆเพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดด้วยแล้วยิ่งแฟนๆต่างชาติเนี่ยโอกาสที่ไปเจอตอนกับเขาตอนนี้เนี่ยยากมากๆครับผมก็เลยคิดว่าคงจะอีกสักปีหน้าคาดว่าคงจะได้มีโอกาสได้ไป fan meet อะไรพวกนี้ครับผมแต่ว่าพอได้วิดีโอคอลก็รู้สึกว่าเออเราเห็นความคิดถึงของแฟนๆต่างชาติแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากมีโอกาสไปเจอเขามากๆเลยครับอยากจะขอบคุณที่คอย support ด้วยครับผม
ค่ะแล้วพอ
แสดงว่ามีฐานแฟนๆต่างชาติเพิ่มมากขึ้นว่าเราได้ร่วมงานกับต่างประเทศมากขึ้นอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับผมก็ ต้องบอกว่าประทับใจแฟนๆมากๆจริงๆเพราะว่าอย่างตัวเพลง Spaceman ครับผมไอตัวชาร์ตที่ติดใน iTunes เนี่ยติดอันดับ1ประมาณ20ประเทศได้ครับแล้วก็มีติดอันดับในประเทศอื่นๆอีกเกือบ40ประเทศครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆแล้วก็หวังว่าไอตัวเพลงนี้เนี่ยจะ
ค่ะ
สื่อ เขาเรียกว่าเป็นภาษาสากลที่ทั้งโลกเนี่ยสามารถเข้าใจกันได้ครับผม
ค่ะแล้ว Worldwide Song ลำดับที่7พูดถึง Worldwide Song ลำดับที่7นะคะพี่มิว
ครับผมโอ้ตื่นเต้นมากๆครับผมตื่นเต้นมากๆจริงๆพอเราเห็นตัวอันดับที่ขึ้นมาแล้วว่าเราได้อันดับเท่าไหร่บ้างยังไงเนี่ยตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็ คือดีใจแทนทั้งตัวเราเองทั้งแฟนๆที่คอย support ทั้งทุกทีมงานทุกๆคนด้วยที่คอยช่วยเหลือเราทั้งฮอนด้วยแล้วก็ทีมงานตัวสตูดิโอเองด้วยครับผมอยากจะขอบคุณทุกคนมากๆขอบ
พี่มิวชินหรือยังคะกับการติดเทรนด์ทวิตโลก ชินหรือยังคะกับการติดเทรนด์
อย่างล่าสุดโชว์เราก็ติดเทรนด์ทวิตโลกในหลายๆประเทศเรา
ทวิตโลก
ก็ยัง
รู้สึกว่ามันเกินความคาดหมายหรือว่ายังไงมั้ย
เกินความคาดหมายครับถ้าถามว่าชินไหมยังไม่ชินจริงๆครับผม
อืม
ทุกครั้งที่ขึ้นตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นมากๆเพราะรู้สึกว่าการที่ขึ้น Trend ทวิตโลกเนี่ยมันไม่ได้ง่ายมากๆมันไม่ได้ง่ายเลยครับผมแต่มันเป็นเพราะแฟนๆทุกๆคนช่วยเหลือกันก็เลยรู้สึกว่าอยากจะขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่เลย <laughs>
แต่ล่าสุดก็มีการร่วมงานกับศิลปินต่างประเทศเนาะที่เป็นสองหนุ่มเป็นยังไงบ้างคะเห็นว่าจะมีการปล่อยในช่วงนี้ด้วย
ใช่ครับฮอนครับผม ครับผมน่ารักมากๆก็ตัวเพลง Spaceman นะครับผมก็ปล่อยทาง iTunes Store ไปเรียบร้อยแล้วครับผมแต่ว่าตัว Music Video แล้วก็แพลตฟอร์มช่องทางอื่นๆที่ฟังออนไลน์ได้เนี่ยจะปล่อยวันที่ 17 นี้ครับผมทั้งเจมส์ทั้งแอนดี้น่ารักมากๆเลยตอนคุมอัดร้องทั้งสองคนก็ตั้งใจมากๆเราอัดกันทั้งหมด 7 ชั่วโมงไม่มีเวลาพักเลยครับ 7 ชั่วโมงจริงๆครับผมก็คืออยู่ในห้องอัดยาวทั้ง 7 ชั่วโมงเลย
เสียดายไหมคะที่เราอาจจะไม่ได้แบบเจอหน้ากันแล้วร่วมงานกันแบบ
โอ้เสียดายมากครับพี่เพราะว่าแผนจริงๆคือถ้าเราสามารถคือไม่ได้มีถ้าไม่ได้ติดช่วงโควิดเนี่ยเขาจะให้เราบินไปอัดที่อังกฤษครับผมแต่ว่าพอด้วยโควิดเนี่ยทำให้เราต้องอัดข้ามประเทศกันแล้วก็ส่งไป mix ที่นู่นอะไรเงี้ยครับ
พอมันว้าวมาเรื่อยๆนี่มีโปรเจกต์ต่อไปมีคนต่อไปที่จะมาร่วมงานด้วยอีกค่ะ
มีอีกค่อนข้างจะหลายคนเลยครับผม
กระซิบได้ยังคะพี่มิว
<laughs> ก็เป็นเพลงสากลแล้วกันครับเป็นเพลงสากลแต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าเป็นของประเทศไหนนะครับผมแต่ว่าคิดว่าประมาณช่วงปลายปีคงได้ฟังอีกเพลงหนึ่งครับผม
ค่ะแล้วฮอตขนาดนี้ค่าตัวจะแบบว่าอัปเดตไหมคะจะแบบต้องกรี๊ดไหมคะ
อะไรนะครับ
ว่าฮอตขนาดนี้ค่ะ worldwide ระดับโลกเนี้ยค่าตัวจะแบบมีสิทธิ์เพิ่มขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถ้าเรื่องค่าตัวใช่ไหมถามผู้จัดการเลยครับ <laughs> ผู้จัดการเป็นคนตั้งผมไม่ได้ตั้งเองครับ ก็คิดว่าอยู่ที่เรื่องการทำงานนะครับผมเรื่องอยู่ที่ scope งานว่าในแต่ละ scope งานเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผม
มีศิลปินคนไหนที่อยากจะร่วมงานเป็นพิเศษอีกไหมคะที่เป็นแบบชาวต่างชาติ
ไม่มีครับผมก็เป็น FC Ed Sheeran ครับเอาจริงๆอยากไปดูคอนเสิร์ตเขามากเลยตอนนี้ <laughs> คืออยากเพิ่งร่วมงานเลยอยากไปดูคอนเสิร์ตเขามากๆเลยตอนนี้ครับผม
พี่มิวอย่างช่วงนี้เขาเริ่มปลดล็อกว่าเริ่มจะบินไปต่างประเทศเรามีแผนนะแผนต่างประเทศเราเริ่มกลับมาที่จะต้องบินไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยมันเริ่มมีมา
อ๋อ คือตอนนี้แบบกำลังจะถ่ายซีรีส์ครับผมเลยคิดว่าแผนที่บินไปทำงานต่างชาติเนี่ยคงประมาณช่วงปีหน้าเพราะว่ากะว่าอยากให้ซีรีส์ The Ocean Eye เนี่ยถ่ายเสร็จเรียบร้อยก่อนครับผมแต่ว่าก็จะมีทีมต่างชาติที่เข้ามาช่วยทำงานด้วยครับเดี๋ยวเขาจะบินมาที่ไทยแล้วมาช่วย
อ่ะแล้วแผนต่างประเทศที่เราจะต้องบินไปสมมติงานอย่างงาน meeting ที่มันเลื่อนมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย เริ่มกลับมามะเริ่มวางแผนมะ
ครับผม เขาก็เริ่มกลับมาเช็คคิวของช่วงปีหน้าแล้วครับผมเพราะว่ามันก็ติดด้วยสถานการณ์ต่างๆใช่ไหมครับผมก็ประมาณช่วงปีหน้าเราก็คาดว่าช่วงปีหน้าเนี่ยอาจจะมีโอกาสไปถ่ายซีรีส์หรือว่าหนังของต่างประเทศด้วยแต่อาจจะยังบอกไม่ได้นะครับ
ซีรีส์อันนี้ก็คือเบรกไว้ก่อนหรือยังไงครับพี่มิว
ซีรีส์ไหนครับ
ซีรีส์ที่เราทำ
The Ocean Eye ใช่ไหมครับ
The Ocean
คือตอนนี้คือ เหมือนเราโดนเลื่อนมาตั้งแต่ตอนเดือนเมษายนแล้วครับผมแล้วก็เร็วๆนี้คิดว่าคงจะได้เปิดกล้องแล้วเพราะว่าเหมือนเรื่องนโยบายต่างๆเนี่ยเริ่มคือสามารถถ่ายทำได้แล้วเกิน50คนเลยครับผมเร็วๆนี้มั้งใช่ไหมเร็วๆนี้ คิดว่าน่าจะได้ถ่ายแล้วครับ
อ่ะขออนุญาตถามกับล่าสุดที่มันมี ทวิตเทรนเหมือนกันแบบ ผลงานเราไปถูกก๊อปของ ฝั่ง ที่เก็บ
อ๋อ
ชี้แจงไงบ้าง
อ๋อครับผมที่เรื่อง Trend Twitter ใช่ไหมครับผมคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เหมือนเราสัมภาษณ์ไปแล้วตั้งแต่ตอนช่วงต้นปีครับผมแต่ว่าเหมือนมันกลับมาได้ไงผมก็ไม่ค่อยแน่ก็ไม่ค่อยแน่จะแน่ใจเหมือนกันแต่เราคิดว่าเหมือนมันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วเลยไม่ได้สนใจมากครับผมเพราะว่าตอนนั้นเราก็มัวแต่ตื่นเต้นกับไอ้ตัวงานของเกาหลีอันล่าสุดอยู่ครับผมแล้วก็วางแผนเรื่องการปล่อย SPACEMAN ด้วย ก็เอาจริงๆตอนเนี้ยยังแก้ MV ไม่เสร็จเลยครับผม <laughs> MV แก้มา5รอบเลยครับทุกคนก็คาดว่าอยากจะทำให้ตัวผลงานเนี้ยมันเต็มที่สุดๆทั้งตัวเราเองทั้งตัวฮอนแล้วก็ตัวสตูดิโอด้วยก็ปล่อย 17 นี้ฝากติดตามด้วยนะครับผม
พอมันกลับมาเป็นเรื่องราวอีกครั้งมันมีผลกระทบต่องานเรา
ขอโทษไม่ค่อยได้ยิน
พอมันกลับมามีข่าวอีกครั้งมันกระทบต่อตัวเราไหมครับกับเรื่องงานเรื่องอะไร
อ๋อถ้าสำหรับเรื่องงานก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยครับ ก็รู้สึกว่าคืองานทุกอย่างก็ปกติมากๆแล้วก็เหมือนพอจากกระแสของตัว SPACEMAN ที่ปล่อยไปแล้วติดอันดับแบบมันหลายประเทศอะไรเงี้ยครับผมตัวงานเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ ก็มีทั้งซีรีส์ทั้งหนังติดต่อเพิ่มเข้ามาด้วยครับ
มีอะไรอยากฝากถึงแฟนๆทั้งไทยและเทศบ้างคะ
ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆเลยครับเหมือนที่แบบพูดทุกๆครั้งเลยอยากจะขอบคุณทุกคนมากจริงๆเพราะว่ากำลังใจแล้วก็ความรักที่ทุกคนคอย support ผมเนี่ยมันทำให้ผมมีวันนี้ครับผมแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ คือเราสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอเนี่ยเพื่อตอบแทนแฟนๆทุกคนก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้มีความสุขมากๆแล้วก็หวังว่าเร็วๆนี้เนี่ยจะได้เจอทุกคนนะครับผม
ถามถึงแฟนหน่อยค่ะจะเจอแฟนคลับมีแฟนเจอแฟนคลับมีอยากจัดคอนเสิร์ตอยากพบปะบ้างไหมครับไม่ได้เจอนานแล้ว
โอ้ยอย่าสิครับถ้าจัด festival ได้เมื่อไหร่หรือว่าจัดคอนเสิร์ตได้เมื่อไหร่เนี่ยผมจะรีบไปเลยครับผมอยากไปร้องเพลงกับทุกคนมากๆเลยครับผม
แสดงว่ามีแผนในหัวพี่มิวเหมือนกันว่าอยากเจอแล้วตอนนี้
มีครับผมก็น่าถ้าคอนเสิร์ตเนี่ยน่าจะเป็นช่วงปีหน้าครับส่วน festival เนี่ยก็เหมือนแต่ละงานก็ยังเลื่อนอยู่เลย <laughs> ก็รอให้ รอไปเจอทุกคนอยู่ครับผมก็เห็นหลายๆคนก็ซื้อบัตรไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่างานเลื่อนอยู่ก็เอาใจช่วยนะครับทุกคนทั้งตัวงานด้วยทั้งตัวแฟนๆด้วยครับ
เห็นไหม
เรียบร้อยไหมคะเดี๋ยว
<laughs>